เดี๋ยวแห้งไหมแห้งไหม สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋ากันน้ำกันนะครับว่ามันจะดีไหมนี่เป็นกระเป๋า Feelfree รุ่น Dry Tank สามสิบ ลิตร เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรแล้วก็กันน้ำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมข้างในมีของแถม นะเดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูอันนี้เป็นกระเป๋าที่เขาแถมมานะจะสังเกตว่ามันมี ตีนตุ๊กแกมาให้ด้วยเนี่ยเราสามารถเอากระเป๋าตัวเนี้ยที่มันมีตีนตุ๊กแกเนี่ยมาประกบตรงนี้ได้ นี่ สังเกตว่ามันเหนียวมาก อันนี้คือข้างในซอง สามารถใส่โทรศัพท์ได้ใส่สมุดโน้ตก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้อย่างเงี้ยกันน้ำเหมือนกันวัสดุเนี่ยเป็นตัวเดียวกับ กระเป๋าตัวใหญ่เลยสามารถแบบเอ้ยสมมุติว่าเราไม่ได้ จะแบกกระเป๋าตัวนี้ไปเราก็สามารถพกอันนี้ไปได้นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้อมูลที่เขาให้เกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้ Dry Tank สามสิบ ลิตรเนี่ยมันมีอะไรบ้างข้อมูลนี้มันจะมีอยู่ใน Shopee นะถ้าใครอยากรู้ว่ารายละเอียดมันเขียนว่ายังไงเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวมีแปะไว้ใต้คลิป description ด้วยเนาะก็คือในนี้เขาติ๊กมาว่าทำจากวัสดุ พี วี ซี เกรดพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศมีความเหนียวพิเศษทนทานและก็ใช้ได้นานไร้สารพิษตามข้อกำหนด อี ยู อี ยู League เป็นมิตรต่อคนและก็สิ่งแวดล้อมอันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนี่ยที่อยู่ภายใต้ความดูแลของแบบว่าธรรมชาติเนี่ยเออผมว่าดีนะมันเป็นการสนับสนุนการรักโลกไปในตัวรับประกันคุณภาพตลอดอายุการใช้งานสองปีทนต่อแสง ยู วี อันนี้สำคัญเขาบอกว่าอุณหภูมิติดลบถึงสามสิบองศาก็ยังยังถือว่าแบบทนได้อะพระเอก
ทนได้สบายเลยปะ
สบายเลยเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่ากันน้ำกันฝนง่ายๆแค่พับสามทบ
เหรอ
เอออันนี้เก๋ว่ะอันนี้ว่าเก๋นะ ดีไซน์แบบใหม่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็คือเวลาเราไปแคมป์หรือว่าเวลาที่แบบเหมือนขับรถบิ๊กไบค์ป่ะเออผมว่าเท่นะ
ใช่ใช่
แบบว่ามาแบบแพ็คข้างหลังเนี้ยแล้วก็แบบมีเดี๋ยวผมจะลองเอาโทรศัพท์ของผมที่ใช้มาก็นานแล้วแหละมาทดสอบกันนะครับผมกระเป๋าตังค์แล้วก็สลีปกระดาษ ที่แบบแห้งๆเลยใส่เข้าไป ในนี้นะ แล้วก็พับสามทบ อ่าอันนี้ล็อกที่หนึ่งนะพอเราม้วนเสร็จเราก็มาตรงนี้ ล็อกที่สองนะแล้วก็มาตรงนี้อีก นะ ดูดิน้ำมันจะเข้าไปทางไหนนี่อ่ะอันนี้เรามามาทดสอบกับน้ำนะดู เห็นไหม มันลอยด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มันมีสุญญากาศอยู่ข้างในไง เออ นี่ เห็นเห็นไปเลย นี่ ยังแห้งเหมือนเดิม ดูนี่โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์ก็แห้งดู นี่กระดาษก็แห้ง ดูไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ถ้ารู้สึกว่าทดสอบแค่นี้มันยังไม่เร้าใจพอ นี่มันต้องลอง อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สามทบสี่ทบก็ได้แล้วแต่ จริงๆถ้าสัมภาระเยอะอะไรเงี้ย เราก็ ดูจำนวนทบก็ได้นะว่าเราขนของเท่าไหร่ เราสามารถสะพายอย่างนี้ได้ เขาบอกว่า ดีไซน์เนี้ย กันปวดหลัง อืม เพราะมันจะช่วย ดามหลังเราด้วยนี่ ตัวล็อกตัวนี้ ล็อกที่หนึ่งนะ อ่า ไม่ต้องกลัวสายมันพลุงพลังนะ เพราะเราแบบ มีตัวเก็บสายอย่างดี แล้วก็มีล็อก แล้วก็จะประมาณนี้ถ้าสวม วันนี้ผมจะมาทดสอบกระเป๋า Dry Tank Feelfree นะครับผม สามสิบ ลิตร ว่ามันจะกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาว่าไหมนะครับผม เอานะ ว่ามันจะกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาว่าไหมนะครับผม นี่ ลอยน้ำได้ด้วย นะ เดี๋ยวเราจะ มาเปิดให้ดู นะ ผมนี่แล้วกัน เอาให้ดู ล้วงมาเลยแล้วหยิบมาให้ดู แห้งไหม
แห้งกริบเลย
แห้งเลย กระดาษอ่ะ
กระดาษก็ยังแห้งเหมือนเดิม
เออ คนเปียก
ฟุกหรือเปล่า
โอ้โหคุณ
ต้องลองอีกนะเนี่ย
จริงเหรอ เดี๋ยวเรามาทดสอบใหม่ ถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่อนะ อันนี้ย้ายมุมนิดหน่อย โอเคนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีผลต่อการทำให้ของเปียกนะ ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะกระโดดอีกรอบหนึ่ง สาม สอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นแก๊ก เป็นแก๊กนะ กดแล้วนะ ว่ามันจะกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาว่าไหมนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันไม่เปียกจริงๆนะ เดี๋ยวบอกว่า เอ้ยพี่หลอกกันหรือเปล่า แอบสับเปลี่ยนกระเป๋าหรือเปล่า บอกก่อนเลยนะว่าพี่ไม่ได้หลอกนะ พี่ไม่ได้ขี้จู้เบเบ อ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้อง <laughs> เดี๋ยว แห้งไหมแห้งไหม
โอ้แห้งกริบ
แห้งกิ๊บ อันนี้ที่เห็นเปียกๆนี้ไม่ใช่ซึมมาจากกระเป๋านะมือ มือเปียกเมื่อกี้เปิดตอนเปิดไง
ใช่
ก็รีวิวไปเลยว่าอย่าเปิดในน้ำแล้วกัน ผมลืมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผม เห็นดีไซน์อย่างเงี้ยเหมือนกระเป๋าต่างประเทศใช่ปะเหมือนดีไซน์จากต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วเป็นดีไซน์ของคนไทยนะเว้ย เออ แต่จริงๆมันเป็นของคนไทยจริง เออ เนี่ยดูดิ พวกซับพวกอะไรอย่างเงี้ย เอาสู่ออกแบบมาอย่างดีเลย แล้วก็หน้าฝนช่วงเนี้ยน่าใช้ด้วย เออผมขอแนะนำเลยนะ หรือไม่ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากรู้ว่าพี่มันซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยต้องไปซื้อต่างประเทศหรือเปล่าครับพี่ ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับผมสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้เลยที่ผมได้อธิบายไปตอนต้นคลิปนะ จริงๆมันมีหลายสีนะไม่ใช่แค่สีเดียว โอเคนะ ไปแล้ว เชื่อหรือยังว่ามันกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงข้างในนะ